ที่วัดเกาะตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนายศักดานเนติพัฒน์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครนายพรชัยแสงสว่างสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครพร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานและพนักงานร่วมในโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราช,ชกุมารประจำปีงบประมาณ2566ครั้งที่4โดยมีนายกองเอกอาวุธวิเชียนชยัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่วนราชการและหน่วยงานภาคีต,ต่างๆมาร่วมให้บริการแก่เกษตรกรโครงการคลินิกเกษตกรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เป็นรูปแบบหนึ่งของการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่พร้อมทั้งการให้บริการที่สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรโดยการถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรไปในคราวเดียวกัน เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรเนื่องจากเกษตรกรจะได้รับบริการแบบครบวงจรในทุกด้านซึ่งเป็นการนำบุคลากรอุปกรณ์เครื่องมือและองค์ความรู้ด้านการเกษตรด้านวิชาการของคลินิกต่างๆตลอดจนการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรจากทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานภาคีต่างๆบูรณาการร่วมมือกันพัฒนาฟื้นฟูกเกษตรกรให้สามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน เพื่อให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงบริการอย่างครบวงจรสามารถช่วยแก้ปัญหาการประกอบอาชีพการเกษตรได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึงซึ่งสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครได้บริการรับเรื่องราวร้องทุกข์ด้านการเกษตรพร้อมได้แจกเอกสารประชาสัมพันธ์การขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรกองทุนการออมแห่งชาติรับสมัครมือปาตาลมีดเดี่ยวเกี่ยวเงินแสนซึ่งการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ได้นําองค์กรเกษตรกร ที่ขึ้นทะเบียนกับสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครนำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมาจำหน่ายเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มพร้อมทั้งได้ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรที่มาร่วมโครงการได้รู้ถึงบทบาทภารกิจหน้าที่ของสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครและสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครอย่างถูกต้องตามพระราชบัญญัติสภาเกษ,กรษตรกรแห่งชาติพศ2553ต่อไป ภารกิจของสภาเกษตรกรนะครับที่จะมาร่วมมือกันในการออกคลินิกเพื่อที่จะได้นำ <c oughs> สินค้าเกษตรแปรรูปหรือสินค้าของเกษตรกรมาแนะนำตัวให้รู้จักกันนะครับและก็มารับรู้เรื่องราวของทุกของเกษตรกรที่มีปัญหาในเรื่องของออผลกระทบนะครับวันนี้ก็ได้มีชาวบ้านนะครับกลุ่มเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่อง ปลาหมอสีค้างดําระบาดนะครับทําให้สัตว์น้ําที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยได้หมดไปเนื่องจากว่าได้มีปลาหมอสีค้างดํานั้นมันจัดกินสัตว์น้ําที่เลี้ยงไว้นะครับก็เลยท่านได้นําปลาหมอสีค้างดํานั้นมาแปรรูปเป็นปลาหมอสีค้างดําแตดด่เดียวเพื่อให้เราได้บริโภคนะครับเป็นการกําจัดปลาหมอสีค้างดําไปในตัวแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ให้ผูออ้ที่มาในงานนี้ได้รู้ว่าปลาหมอสีค้างดํานั้น นำมาบริโภคได้ด้วยกช่วยกันนะครับกําจัดภัยตัวนี้ออกจากแม่น้ําลําคลองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วสภาเกษตรกรของเราก็จะได้สนับสนุนเพื่อที่จะทําลายปลาหมอสีข้างดําแนอนาคตด้วยขอบคุณครับ